ผู้ชายนิวซีแลนด์เลือกที่จะแต่งงานกับผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยมีส่วนทำให้เกิดความไม่สมดุลในนิวซีแลนด์ รายงานจากนิวซีแลนด์ชี้ให้เห็นว่ามีความไม่สมดุลที่เพิ่มขึ้นระหว่างจำนวนชายและหญิงที่แต่งงานกันได้ในประเทศที่เกิดจากการอพยพของผู้หญิงไทย ผู้เชี่ยวชาญบางคนแนะนำว่าปัญหาการขาดแคลนผู้ชายที่แต่งงานได้ในนิวซีแลนด์และแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ชายนิวซีแลนด์ที่จะแต่งงานกับผู้หญิงไทยทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างกลุ่มผู้หญิงหลักในนิวซีแลนด์กับผู้หญิงไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศ ความไม่สมดุลระหว่างหญิงสาวชาวนิวซีแลนด์กับการสมรสเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ รวมถึงงานที่มี และนโยบายการย้ายถิ่นฐาน แต่ได้นำไปสู่กรณีการทารุณกรรมทั้งทางวาจา และทางร่างกายของผู้หญิงไทย นั่นไม่ใช่คำตอบ และผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าปัญหาเกี่ยวข้องกับจำนวนผู้หญิงเอเชีย และยุโรปที่เพิ่มขึ้นในนิวซีแลนด์ ไม่ใช่แค่ภรรยาชาวไทย ความตึงเครียดระหว่างนิวซีแลนด์ และผู้หญิงไทย ความตึงเครียดในปัจจุบันระหว่างผู้หญิงไทย และผู้หญิงนิวซีแลนด์คือสิ่งที่ผู้ชายเลือดแดงชาวนิวซีแลนด์จะชอบ การต่อสู้ระหว่างผู้หญิงที่ต้องการจะแต่งงานกับพวกเขา นิวซีแลนด์ดึงดูดการอพยพของหญิงสาวไทยสวยที่กำลังมองหาสามี และผู้หญิงในนิวซีแลนด์ไม่ชอบสิ่งนี้ ปัญหานี้ค่อนข้างร้ายแรงซึ่งไม่ควรมองข้าม เนื่องจากการไหลเข้าของผู้หญิงจากประเทศไทยทำให้จำนวนแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือแม่คนเดียวเพิ่มขึ้น ทำให้ผู้ชายนิวซีแลนด์ที่แต่งงานได้ไม่เพียงพอ นอกจากนี้ ผู้หญิงไทยบางคนยังถูกผู้หญิงนิวซีแลนด์ทำร้ายทางวาจา และทางร่างกายในบางครั้ง มีรายงานเมื่อเร็วๆนี้ว่าผู้หญิงไทยสองคนถูกทำร้ายในเมืองเนลสัน เมืองบนชายฝั่งตะวันออกของอ่าวแทสมันในเกาะใต้ เจียบ อุทัยสงฆ์ วัย สามสิบสอง ปี และ ต่าย ศรีปาน อายุ สามสิบ ปี ถูกทำร้ายด้วยวาจา จากนั้น นางสาวศรีพันธ์ ชกต่อย ตาช้ำ และทำให้เบ้าตาเสียหาย เธอได้รับการรักษาในโรงพยาบาลท้องถิ่น และผู้หญิงทั้งสองพูดถึงการล่วงละเมิดทางเชื้อชาติที่ผู้หญิงไทยประสบในประเทศ ผู้จู่โจมของพวกเขาถูกอธิบายว่าเป็นคนยุโรปมากกว่าชาวนิวซีแลนด์ แม้ว่าสำเนียงจะมีความหมายเพียงเล็กน้อยในประเทศที่เปิดให้คนจากทุกเชื้อชาติอพยพเข้ามา ไม่ใช่แค่ผู้หญิงไทย ไม่ใช่แค่ผู้หญิงไทยเท่านั้นที่รับผิดชอบต่อความไม่สมดุลระหว่างชาย และหญิงที่แต่งงานกันได้ในนิวซีแลนด์ และตัวเลขแสดงให้เห็นว่าชาวเอเชียอื่นๆ เช่น ชาวฟิลิปปินส์ และผู้หญิงยุโรปด้วย ได้ผลักดันให้ความไม่สมดุลนี้เพิ่มเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้หญิงอายุ สามสิบถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่ กว่าผู้ชาย ซึ่งสูงกว่าประเทศอุตสาหกรรมอื่นๆในโลก อย่างไรก็ตาม เมื่อแยกตามสัญชาติแล้ว มีผู้หญิงเอเชียมากกว่าผู้ชายเอเชียถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจากสำมะโนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พบว่าผู้หญิงไทย หนึ่งพันห้าร้อยหก คนที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีอาศัยอยู่ในประเทศ โดยมีผู้ชายไทยเพียง ห้าร้อยหกสิบสี่ คน นี่คือผู้หญิง สองจุดเจ็ด คนต่อผู้ชายแต่ละคน อัตราส่วนที่สอดคล้องกันสำหรับชาวฟิลิปปินส์คือ สองจุดหก ต่อ หนึ่ง และสำหรับชาวญี่ปุ่น สองจุดสอง ต่อ หนึ่ง ในขณะที่สำหรับผู้ที่ถูกจัดประเภทเป็นเอเชีย มันคือ หนึ่งจุดเก้า ต่อ หนึ่ง ดังนั้น แม้ว่าผู้หญิงไทยจะไม่ใช่ปัญหาเดียว พวกเขาเป็นปัจเจก กลุ่มอ้างว่ามีส่วนทำให้เกิดปัญหามากที่สุด นิวซีแลนด์ดึงดูดสาวไทยอพยพ จากข้อมูลของนักวิจัย ดอนพอล คาลิสเตออ แห่งกรมแรงงาน สถานการณ์นี้อาจเชื่อมโยงกับความต้องการแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไปของประเทศ อย่างที่เขาพูดเมื่อเรามีการตัดต้นไม้เป็นจำนวนมาก เราก็มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอย่างไรก็ตาม ตอนนี้นิวซีแลนด์กำลังขาดแคลนพยาบาล คนดูแลเด็ก คนทำความสะอาด และแม้แต่โสเภณีก็ยังขาดแคลนอย่างไม่เป็นทางการ ด้วยเหตุนี้แรงงานต่างชาติส่วนใหญ่ที่เข้ามาในประเทศจึงเป็นผู้หญิง คนเหล่านี้จำนวนมากเข้ามาเป็นผู้อพยพ และหญิงสาวหลายคนแต่งงานกับชายชาวนิวซีแลนด์ หรือชาวยุโรป และตั้งถิ่นฐานในประเทศ ซึ่งจะช่วยลดจำนวนผู้ชายที่มีสิทธิ์มีให้สำหรับสตรีที่เกิดในนิวซีแลนด์ และการไหลเข้านี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเจ้าสาวชาวไทย สิ่งเหล่านี้เข้าถึงได้ทางออนไลน์ หรือโดยผู้ชายนิวซีแลนด์ที่มาเยือนประเทศไทย และแต่งงานที่นั่น ผู้หญิงไทยที่แต่งงานแล้วประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในนิวซีแลนด์มีคู่ครองชาวยุโรป เทียบกับผู้ชายไทยเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดอนคอลิสเตออกล่าวว่าส่วนเกินของผู้หญิงอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีมีมากกว่าในทันทีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อเขาเริ่มเรียน ดีอาคาลิสเตอร์ คาดหวังว่าจะพบความแตกต่างอันเนื่องมาจากผู้ชายชาวนิวซีแลนด์ที่แต่งงานในต่างประเทศ และอาศัยอยู่ที่นั่น แต่เขากลับพบว่าสาเหตุมาจากการอพยพของผู้หญิงจำนวนมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเอเชีย และกลุ่มใหญ่ที่สุดคือชาวไทย หรือความแตกต่างนี้ก็เช่นกันเนื่องจากผู้ชายนิวซีแลนด์ย้ายไปออสเตรเลีย เนื่องจากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในอัตราส่วนของผู้ชายกีวีต่อผู้หญิงในออสเตรเลีย เชื่อกันว่าเกือบทั้งหมดเกิดจากการหลั่งไหลของผู้หญิงเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงไทยเข้ามาในประเทศ ผู้หญิงไทยดึงดูดผู้ชายนิวซีแลนด์ บางทีนี่อาจไม่น่าแปลกใจเลย เนื่องจากผู้หญิงไทยส่วนใหญ่มีข้อเสนอมากมายให้ผู้ชายชาวนิวซีแลนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความมุ่งมั่น และการอุทิศตนเพื่อสามี และครอบครัว ปัญหาเดียวที่ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นกับสามีบางคนก็คือปัญหานั้นขยายไปถึงครอบครัวของเธอในประเทศไทยด้วย ซึ่งเธอและสามีอาจได้รับการคาดหวังให้ดูแลด้านการเงิน นี่ไม่ใช่กรณีเสมอไป และสินสอด หรือสินสอดทองมั่นที่มีชื่อเสียงของไทยมักเป็นสัญลักษณ์เท่านั้น มักจะส่งคืนให้คู่บ่าวสาวทั้งหมด หรือบางส่วนหลังพิธีแต่งงาน มีหลายอย่างขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนนั้น และในขณะที่สาวบาร์ชาวไทยบางคนมีภรรยาที่ดี หลายคนกลับทำไม่ได้ และไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าเงิน ผู้ชายนิวซีแลนด์ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขารู้จักผู้หญิงคนนั้นดี รวมถึงครอบครัวของเธอด้วย และแน่ใจว่าพี่ชาย หรือเพื่อนของเธอไม่ใช่แฟน หรือแม้แต่สามี ไทย เลิฟไลน์ ดอท คอม เป็นเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเดท เรามีกว่า สามแสนห้าหมื่นห้าพัน คน และเรากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เริ่มต้นการค้นหาสำหรับแฟนสามีของคุณ หรือความรักที่